กลับมาดูกันที่แบบฝึกหัด 2.2 ข้อที่ 1 จำนวนในข้อใดต่อไปนี้เป็นจำนวนตรรกยะ และเป็นจำนวนอตรรกยะ ก็คือข้อนี้โจทย์เขาต้องการถามว่าจำนวนในแต่ละข้อ ข้อไหนเป็นอตรรกยะ หรือข้อไหนเป็นอตรรกยะให้เขียนบอก ข้อแรก9ส่วน7น้องก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันอยู่ในรูปเศษส่วน ดังนั้นจึงเป็น ตรรกยะ ข้อที่2ลบ2เศษ1ส่วน3เราสามารถทำออกมาเป็นเศษเกินด้วยการย้าย3ขึ้นไปคูณ2แล้วบวกด้วย1จะออกมาเป็น7หาร3ลบ2เศษ1ส่วน3ก็คือลบ7ส่วน3ก็เป็นจำนวน ตรรกยะ ข้อ3 0 0ก็เป็นจำนวนเต็ม0ซึ่งจำนวนเต็มทุกจำนวนคือจำนวนตรรกยะ ดังนั้นข้อ3ก็ตรรกยะ ต่อมาข้อ4ลบ2บวก1ส่วน5ลบ2มีค่าเท่ากับลบ10ส่วน5แล้วไปบวกกับ1ส่วน5ลบ10บวก1กลายเป็นลบ9ส่วนด้วย5ผลลัพธ์ของข้อนี้มันออกมาเป็นจำนวนตรรกยะ ทันนะมันออกมาเป็นรูปเศษส่วนก็คือเป็นตรรกยะ ต่อมาข้อ5ข้อ5มันคือ 0.842 ซึ่งมันเป็น 0.842 ซ้ำ0ก็คือเป็นจำนวนตรรกยะ ถัดมาข้อ6ข้อ6มันคือ 1.36 666 666 ไปเรื่อยๆ มันก็คือ 1.36 ซ้ำ6ทศนิยมซ้ำก็เป็นตรรกยะ ต่อมาข้อ7ข้อ7มันเป็น 2.4 3 1 3 3 1 3 1 1 1 น้องจะเห็นว่ามันไม่ได้ซ้ำกัน แปลว่าอันนี้เป็นจำนวนอตรรกยะ ข้อ8ลบ5.932648 32648 32648 น้องจะเห็นว่า32648มันซ้ำไปเรื่อยๆ ซ้ำ3 2 4 3 2 6 4 8 3 2 6 4 8 3 2 6 4 8ก็คือเป็นตรรกยะ ถัดมาข้อที่ 9 2.137 137 137 มันซ้ำ137 ไปเรื่อยๆ ดังนั้นข้อนี้ก็เป็น ตรรกยะ ข้อสุดท้ายข้อ 10 ลบ 0.16666676869 น้องจะเห็นว่ามันไม่ได้ซ้ำตรงไหนกันเลยที่เป็นแพทเทิร์นเห็นได้ชัดเจน ดังนั้นข้อนี้เลยเป็นอตรรกยะ สรุปว่าถ้าเขาอยากรู้ว่าจำนวนในข้อต่อไปนี้เป็นตรรกยะหรืออตรรกยะ ตรรกยะก็คือต้องมองว่าเป็นเศษส่วน ทศนิยม ซึ่งอาจจะซ้ำศูนย์หรือซ้ำตัวอื่นก็ได้ ส่วนอตรรกยะก็คือจำนวนที่อยู่ในรูปทศนิยม ไม่ซ้ำ หรือจำนวนที่อยู่ในรูปติดราก โอเคนะ ถัดมาข้อที่ 2 ตู้เย็นที่บ้านของหน่อยมีขนาด 19.8 คิวบิกฟุต ใช้พลังงานไฟฟ้า 726.35 หน่วยต่อปี คิดเป็นค่าไฟฟ้า 1,837.67 บาทต่อปี จงหาว่าค่าไฟฟ้าต่อเดือนของตู้เย็นใบนี้ เป็นเท่าไหร่ นักเรียนคิดว่าคำตอบที่ได้เป็นจำนวนตรรกยะหรืออตรรกยะเพราะเหตุใด ข้อนี้เขาอยากรู้ว่า ค่าไฟฟ้าต่อเดือนเป็นเท่าไหร่ เราก็ต้องมาเล็งค่าไฟฟ้าเขาบอกมาเป็น 1837.67 ต่อปี 1 ปีมันมี 12 เดือน ดังนั้นเราก็จะได้ว่าค่าไฟฟ้า 1 เดือน มันต้องมีค่าเท่ากับ 1837.67 หารด้วย 12 พี่ก็เลยจับไปตั้งหาร ตอนแรกจะหารได้ 1 ครั้ง เหลือเศษ 6 ดึง 3 ลงมา หารได้ 5 ครั้ง เป็น 60 เหลือเศษ 3 ดึง 7 ลงมา หารได้ 3 ครั้ง เป็น 36 เหลือเศษ 1 แล้วตรงนี้พอเป็นจุด แปลว่าค่าข้างบนก็ต้องเติมจุดและดึง 6 ลงมา 16 ไปหารด้วย 12 ได้ 1 ครั้ง เหลือเศษ 4 แล้วก็ดึง 7 ลงมา 12 หาร 7 ได้ 12 4 48 จะเกิน ดังนั้นต้องเป็น 3 ครั้ง ได้ 36 เหลือเศษ 9 เหลือเศษ 11 แล้วก็เราพอจบตรงนี้เรามีจุดอยู่แล้วดังนั้นเราเติม0ได้เลย110หารด้วย12จะได้อยู่9ครั้งออกมาเป็น108เหลือเศษ2แล้วก็เติม0ลงไป20หารด้วย12ได้1ครั้งเหลือเศษ8 8เติม0เข้าไปหารได้7ครั้ง7จะเป็น84จะเกินต้องเป็น6ครั้ง เหลือเศษ8แล้วเติม0ก็จะได้อีก6แล้วก็เหลือเศษ8ไปเรื่อยๆดังนั้นมันจะเป็น6ซ้ำไปเรื่อยๆน้องก็จะได้แล้วว่าค่าไฟฟ้าต่อเดือนมันเป็น 153.13916 ซ้ำที่6 บาท เราก็ตอบได้แล้วว่าค่าไฟฟ้าต่อเดือนเป็นเท่านี้ซึ่งเป็นจำนวนตรรกยะเพราะว่าเป็นจำนวนทศนิยมซ้ำก็เลยเป็นตรรกยะ ดังนั้นข้อนี้ตอบว่าค่าไฟฟ้าต่อเดือนคือ 153.13916 ซ้ำ6 บาท เป็นตรรกยะ เพราะทศนิยมซ้ำ ข้อนี้นะเขาจะให้เลขมาเยอะมาก 19.6 72 726.35 1837.67 แล้วน้องก็จะเห็นว่าจริงๆเราใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวดังนั้นเห็นเลขหลายตัวอย่าตกใจว่าเราต้องใช้ให้ครบทุกตัวเราใช้แค่ตัวที่จำเป็นในการหาคำตอบก็ได้ โอเคนะข้อนี้ก็เอาทางค่าไฟทั้งปีหารด้วยค่าไฟ ว่ามี12ครั้งในปีหนึ่งก็เลยได้เป็นค่าไฟต่อเดือน ก็จบข้อที่2ส่วนข้อที่3เขาอยากให้เราหาตำแหน่งของรูท2รูท3รูท5และรูท6บนเส้นจำนวนเดียวกันการที่เราจะวางมันบนเส้นจำนวนเดียวกันได้เราก็ต้องรู้ก่อนว่ารูท2รูท3รูท5รูท6เป็นเท่าไหร่เราก็อาจจะทำโดยการใช้การประมาณแบบข้อที่พี่ทำใน โจทย์ ข้อแรกของเรื่องอตรรกยะเลยว่ารูท2ให้เราประมาณโดยการมองว่ามันอยู่ระหว่าง1กับ2ก่อนเราก็ทำทศนิยมที่มันละเอียดขึ้นเรื่อยๆน้องก็ต้องไปลองทำกันเองดูนะคะน้องจะได้ออกมาว่ารูท2มันมีค่าออกมาประมาณ 1.414 รูท3มันมีค่าประมาณ 1.732 รูท5มีค่าประมาณ 2.236 และรูท6มีค่าประมาณ 2.449 และเราก็สร้างเส้นจำนวน 0 1 2 3 ขึ้นมา โอเคนะ ไอขั้นตอนการทำตรงนี้ พี่จะให้น้องกลับไปคิดเอาเอง ไปคิดให้ได้ออกมาประมาณเท่านี้ เอาแค่ 3 ตำแหน่งก็เพียงพอแล้ว แล้วเราก็มาดูรูท2มัน 1.414 มันก็ต้องอยู่ใกล้ๆฝั่ง 1 แต่ว่าอยู่ค่อนข้างกลางของระหว่าง 1 กับ 2 ดังนั้นจุดนี้คือรูท2รูท3มันคือ 1.732 ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ รูท5มันคือ 2.236 ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ และรูท6มันคือ 2.449 ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ เราก็สามารถเขียนลงมาได้บนเส้นจำนวนเรียบร้อยแล้ว ก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่จะบอกไว้ก็คือ น้องจะต้องจำค่ารูท2รูท3ให้ได้ เพราะว่ามันใช้บ่อยมาก ถ้าน้องจำได้มันก็จะเป็นผลดีต่อตัวน้อง อ่ะฮะ เดี๋ยวม.ปลายก็ได้ใช้ต่อแน่นอนรูท2กับรูท3แล้วถ้าใครจำรูท2กับรูท3ได้แล้วจำรูท5เพิ่มขึ้นไปด้วยนะ ก็โอเคเราก็จบแบบฝึกหัดที่ 2.2 กันแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องถัดไปกันในคลิปถัดไป ตอนนี้ก็ให้น้องๆไปพักกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ขอพักเดี๋ยวนึงเนาะ